น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ เติมบุญชาแนลวันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ไม่แน่ใจว่าพระจะดีจริงหรือเปล่า เลยไม่อยากทำบุญด้วย ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ไม่แน่ใจว่าพระจะดีจริงหรือเปล่า เลยไม่อยากทำบุญด้วย เรื่องนี้ก็มีคนถามกันบ่อย เพราะบางทีเราก็มองไปเห็นพระบางรูป ท่านไม่ค่อยสำรวม เห็นแล้วก็ไม่ชอบใจ ก็เลยเกิดอาการจิตตก เลยพานคิดไม่อยากจะทำบุญกับพระกับเจ้าไปซะหมดเลย ในเรื่องนี้ถ้าว่าไปแล้ว เราก็ควรวางใจไว้กลางๆจะดีกว่า เพราะแต่ละคนที่เข้ามาบวชก็จะมาจากที่แตกต่างกัน จะให้ไปเหมือนกันทุกคนได้อย่างไร แม้แต่ในสมัยพุทธกาลเอง พระที่ท่านลักขโมย หรือถึงขั้นฆ่าคนก็ยังมีเลย พระที่เป็นต้นบัญญัติอาบัติ แต่การที่ท่านมาบวชได้ ก็ต้องถือว่าท่านได้สั่งสมบุญบารมีมาพอสมควร แต่ถ้าท่านไม่ได้ตั้งใจศึกษา ประพฤติปฏิบัติ เพื่อต่อยอดบุญของตน ไม่ทำตนให้เป็นที่น่าเคารพ นับถือ ท่านก็ต้องรับโทษของท่านเองนั่นแหละ เราไม่ต้องเป็นห่วง ห่วงตัวเองดีกว่า ว่าต้องหมั่นสร้างบุญให้มากๆ จะได้ไปพ้นเรื่องที่ไม่น่าพอใจเสียที แต่เมื่อถามมาอย่างนี้ก็จะตอบให้กระจ่าง ว่าควรจะทำอย่างไร เมื่อเจอพระที่ท่านไม่ค่อยสำรวม ไม่ค่อยน่าเลื่อมใสศรัทธา แต่จำเป็นต้องทำบุญด้วย จะเป็นด้วยความจำเป็นอะไรก็แล้วแต่ ก็ให้เลือกทำเป็นสังฆทานไปเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็มีตัวอย่างให้ดูเหมือนกัน ในอรรถกถา ทักขิณาวิภังคสูตร ได้ว่า ไว้ว่า มีเศรษฐีคนหนึ่ง มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา มากจนถึงกับได้สร้างวัดเอาไว้ มีคราวหนึ่ง เศรษฐีก็อยากทำสังฆทาน จึงได้ไปขอ ภิกษุรูปหนึ่ง มาจากสงฆ์ แต่แกดันไปได้พระที่ทุศีลมารับสังฆทานเข้าให้ ตาเศรษฐีก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ปฏิบัติต่อพระรูปนั้นด้วยความเคารพนบน้อมอย่างสูง ทั้งๆที่รู้ว่าเป็นผู้ทุศีล ทั้งตกแต่งบ้านเรือน รอต้อนรับอย่างดี และเตรียมเครื่องบูชา สักการะพร้อมพรั่ง แถมยังประคบประหงม ล้างเท้าให้ และทาน้ำมันหอมให้ ภิกษุผู้นี้อย่างดี แล้วถวายภัตตาหาร ปัจจัย ไทยธรรมต่างๆ ด้วยความเคารพยำเกรง จนส่งภิกษุรูปนั้นกลับวัดไป พอต่อมาพระรูปนี้แกติดใจเลยไปขอ ยืมของบ้านเศรษฐีอีก ทีนี้เศรษฐีแกใช้เท้าเขี่ยเอาของให้พระรูปนี้แทน ชาวบ้านเห็นก็ตกใจว่า ทำไม ตอนเช้าทำเสนียบมารยาทอย่างงดงาม แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นอย่างนี้ไป เศรษฐีก็เลยตอบว่า เมื่อเช้านี้เราเคารพยำเกรงต่อสงฆ์ เราหาได้เคารพยำเกรงต่อภิกษุรูปนี้เป็นส่วนตัวไม่ นี่คือกำลังใจของท่านเศรษฐี ดังนั้นเราก็ใช้วิธีนี้แหละ คือเลือกทำเป็นสังฆทานไปเลย บุญก็ได้มากกว่า และถ้าพระพุทธรูปนั้นท่านรับแล้วเอาไปใช้ไม่ดี นั่นก็เป็นโทษของท่าน โยมไม่เกี่ยวแล้ว เพราะบุญที่โยมพึงจะได้นั้นสำเร็จไปเรียบร้อยตั้งแต่ตอนให้แล้ว ไม่ได้เตรียมของ แต่อยากทำบุญเมื่อเจอพระ ข้อนี้ไม่ยากเลย อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่า บุญมีทั้งหมดจริงๆ ตั้งสิบแบบ โดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้ตระเตรียมอะไรไว้เลย ก็สามารถ หนึ่ง แสดงความอ่อนน้อมต่อท่านด้วยการยกมือไหว้ เพียงแค่ยกมือไหว้นี้ ก็สามารถส่งผลต่อเราได้รับอานิสงส์ คือมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้อย่างรวดเร็ว มีแต่คนรัก ช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่คอยสงเคราะห์ และเมื่อเกิดใหม่ก็จะเป็นผู้ที่มีชาติตระกูลสูง สอง ถ้าอยู่หน้าบ้านตัวเองพอดี หรือแถวแถวนั้นมีไม้กวาด ก็หยิบมากวาดตรงที่ท่านจะเดินซะหน่อย อย่างนี้ก็ได้บุญมากอีกเหมือนกัน ไม่ต้องลงทุน แค่ลงแรงนิดหน่อย อานิสงส์ที่ได้กลับมา มหาศาล นั่นคือจะทำให้ชีวิตเราปราศจากอุปสรรค เพราะเราได้ชำระทางเดินให้แก่พระสงฆ์ นอกจากนี้เกิดใหม่ก็ยังเป็นคนสวย คนหล่ออีก ดูตัวอย่างได้จากน้องสาว พระอนุรุทธะ คือน้องสาวท่านเป็นโรคเรื้อน ก็อายไม่กล้าออกมาตักบาตรถวายพระ พระอนุรุทธะจึงแนะนำให้ใช้วิธีการกวาดถนนที่พระจะเดินผ่าน หรือกวาดลานวัดแทน นอกจากนี้ก็ให้คอยตระเตรียมปูอาสนะ ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ให้แก่พระท่านบ้าง ก่อนที่จะกลับมาจากบิณฑบาต น้องสาวท่านจึงทำเช่นนี้อยู่เป็นประจำ พอตายไปปุ๊บ จึงไปเกิดเป็นนางฟ้าที่งดงาม หยาดเยิ้มมาก แถมมีวิหารใหญ่ให้อีกหลังหนึ่ง อยู่ท่ามกลางเทพบุตรถึงสี่องค์ นี่อันนี้คือบุญของกวาดถนนที่พระจะเดินผ่าน สาม อนุโมทนาบุญกับท่าน ตลอดจนอนุโมทนาบุญกับผู้ที่เขาตักบาตรทำบุญ คือการที่พระท่านบวชนี้เป็นเรื่องน่ายินดีนัก เราก็ยกมือสาธุ อนุโมทนาบุญกับท่าน หรือถ้าใครมาใส่บาตร เรายกมืออนุโมทนาบุญกับคนใส่บาตรเขาไปด้วย การอนุโมทนานี้ เขาแปลว่า ยินดีด้วย แต่ต้องยินดีด้วยใจจริง เช่น เห็นคนเขากราบพระอยู่อย่างนอบน้อม ใจเราก็ชื่นชมยินดี นึกยินดีในใจว่า คนนี้ เขามารยาทงามจริงๆ หรือมีคนกำลังกวาดลานวัดอยู่ เราเห็นปุ๊บ ใจเราก็นึกไปเลยว่า แม้คนนี้ช่างดีจริงๆเลย ถ้านึกได้อย่างนี้นะ เราก็จะไปผสมโรง ได้บุญกับเขา หน้าตาเฉยเลย ทั้งที่เราไม่ได้ตั้งใจอนุโมทนา หรือเปล่งวาจาสาธุนะ แต่ถ้าเราสักแต่ว่าสาธุแต่ปากว่า โดยใจไม่ได้ยินดีจริง ที่ร้ายยังแอบคิดอิจฉา หรือด่าเขาในใจอีก อันนี้มันไม่ได้อะไรเท่าไหร่ ดังนั้นแค่นึกยินดีในใจ ไม่ต้องออกเสียงเลย ก็ยังถือว่าใช้ได้เลย พูดถึงการอนุโมทนานี่ ถือว่าเป็นบุญแบบที่ง่ายที่สุดเลยนะ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องลงแรง ถ้าเราตั้งใจจริงๆ พลอยยินดีกับเขา อย่างจริงใจนี่ บางที ก็ได้บุญมากถึงเก้าส่วนเลยนะ ส่วนคนที่สร้างบุญเขาได้บุญสิบส่วนเต็ม แต่มีข้อที่ต่างกับผู้ที่ลงมือทำอยู่นิดหน่อย คือถ้าเราจะได้อานิสงส์อะไร ก็ต้องรอให้ผู้เขาทำรับก่อนเรา ถึงจะได้รับตาม คือถ้าเราจะเอาแค่โมทนาอย่างเดียว ก็ไม่ดีนัก เพราะต้องอาศัยคนต้นตลอด พอไม่มีคนต้น ก็จะสำเร็จมรรคผลไม่ได้ เหมือนกับพระนางพิมพาที่ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าตลอดอย่างนี้เป็นต้น นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาง ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออำนาจ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน และอย่าลืม เผยแพร่ธรรมะ ให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ